หลังจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเราเราบอกว่านะกราฟิกขั้นเทพนะครับว่าเล่นยังเกมอะไรก็ไม่กระตุกเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า In to the Dead นะครับหลายๆคนอาจจะเฮ้ย In to the Dead เป็นเกมแนวไหนเกมแนว zombie อะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะเดี๋ยวเรามาเข้าลองเข้าเกมดูดีกว่าว่า In to the Dead เนี่ยเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็เป็นเกม In to the Dead เนี่ยสามารถไปโหลดได้ในพวกอ่า iOS แล้วก็ Google Play ได้นะครับตอนนี้ก็เป็นดาวดาวน์โหลดฟรีนะครับส่วน In to the Dead เนี่ยเป็นเกมแนวหนี zombie นะครับคือไปให้ระยะทางไกลที่สุดนะครับ เราต้องเปิดเสียงเพื่อความเร้าใจนิดนึงนะฮะ แล้วตอนนี้ครับการวิ่งแบบคลาสสิกก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับจะดูว่ามันจะไม่ค่อยกระตุกนะครับมัน จะสามารถจะเล่นได้ลื่นไหลมากสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะครับโอเคเราไม่ต้องสไลด์ทั้งนั้นเราตัวเปล่าไปเปลือยนะครับ เกม In to the Dead มีเนื้อเรื่องที่ว่าเราเครื่องบินตกนะฮะมาอยู่ในกลางดง zombie กลางดง zombie นะครับเขาจะบอกว่าให้เราใส่ ตอนนี้นะครับผู้ชายคนนี้ก็หนีไปแล้วนะครับหนีไปยังไม่เจออะไรหรือเปล่าตอนนี้ข้างหน้ามีแสงแสงไฟแสงไฟมีอะไร มีปืนมาท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้ได้ปืนมาแล้วนะครับ กูยิงไม่เป็นอะไรเลย ทำไมมันไม่เป็นอะไรนะครับนั่น อุ้ยตายนะครับโอ้โห zombie ตายรู้สึกก็ตื่นเต้นมากนะฆ่า zombie ได้นะตอนนี้นะจุดจุดนี้ โอ้โหมีคนอ้วกใส่นะครับตอนนี้ คือเราต้องวิ่งหนีไปเรื่อยนะครับโดยที่เราต้องเก็บ supply นะมันจะมีแสงนะมันจะมีแสงอยู่ที่พื้นนะครับเราต้องเก็บไม่ได้นะครับถ้าเราเก็บไม่ได้นะครับเราจะไม่ได้ของอะไรทั้งนั้นตอนนี้ ยังได้อยู่ยังยังพอได้อยู่ เราจะยิงทำไมเนี่ย โอ้นั่นนะครับมีการทักทายเกิดขึ้นไม่น่าจะทักทายเลย อู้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 นะครับ ไม่ค่อยน่าจะทักทายเท่าไหร่ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมครับ ผีค่อนข้างเยอะมาก ปืนมีอยู่สองนัดมีอยู่สองนัดเหลืออยู่สองนัดตอนนี้ โอ้ my god ผมว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมีการสะกิดเอวนะเมื่อกี้มีการสะกิดเอวนะครับเรียกนะครับ ผมว่าผมเจอปืนแล้วแหละตอนนี้นะครับ ถ้าเจอปืนแล้วเนี่ยเราจะได้ยิงป๊บปุ๊บนั่นไงโดนแดงครับผม นะครับ base score ตอนนี้อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งกิโลเมตรกับหกร้อยห้าสิบห้านะครับเดี๋ยวเรามาแก้ตัวอีกรอบนึงดีกว่า โอ้โหตอนนี้สกอร์แย่มากนะครับค่อนข้างแย่ จะเห็นว่าไม่กระตุกนะฮะ ไปอีกสักรอบนะครับไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะฮะ เรามาเริ่มที่ จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะฮะผมว่าต้องรีบหา supply นะ โอ้ตอนนี้แย่ว่ะ แล้วทำไมตัวผมต้องโยกด้วยวะ ไม่เข้าใจนะครับณจุดจุดนี้นะครับคนที่เล่นเกมเท่านั้นที่จะรู้นะฮะ ไปไปไปเถอะไปเถอะนะครับ มีการทักทายจาก zombie เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็ผมไม่อยากจะทักทายเขาเท่าไหร่โอ้มีการสะกิดนะครับ แต่มันหันช้าจังท่านผู้ชมมันหันช้ามากเลย โอ้โหนะครับ ทำไมเขาไม่หยุดอยู่นิ่งๆวะแล้วก็หลบไปไหนกันไหนก็ได้ <laughs> ผมเจอปืนแล้วครับท่านผู้ชม เอาปืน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  อุ้ยหลบก่อน <laughs> โอ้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 โอเคโอเค โอ้โอ้โอ้ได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 ้ โอ้เย็นแมม ใจเย็นๆตอนนี้นะครับโอ้มึงควรจะอยู่เฉยๆไม่ใช่มาวิ่ง ขอบคุณนะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน เก็บปืน เหลือเจ็ดนัดตอนนี้เหลือเจ็ดนัดเหลือเจ็ดนัด อืม เอาละครับไล่อ้อยแล้วครับไล่ไล่อ้อยไล่อ้อยตอนนี้เข้าไล่อ้อยแล้ว โอ้ย โอ้ รู้สึกจะกลายเป็นเนื้อไก่ กลายเป็นเนื้อไก่ไปแล้ว ปวดหัวเลยนะครับ โอเค เอาละครับเราจะเห็นแล้วว่า game ที่กราฟิกเทพๆนะฮะมันไม่เป็นไรเลยนะครับมันค่อนข้างลื่นมากนะครับแล้วก็ผมได้ลองหลาย game แล้วแหละแต่ผมจะลองให้ game เดียวแล้วกันนะครับก็ค่อนข้างลื่นมากๆนะฮะโดยที่มือถือตัวนี้อย่าลืมนะครับว่าเครื่องบางที่สุดในโลกนะครับบางมากๆนะครับก็คือพกพาสะดวกนะครับแล้วก็ชาร์จแบตไวที่สุดในโลกนะครับไวที่สุดในโลกวะไวนะครับเข้าเข้าเข้าขั้นว่าไวมากเมื่อกี้ลองชาร์จไปแล้วเสียบแป๊บเดียวเนี่ยแบตขึ้นไปครึ่งหลอดนะฮะแล้วก็นะครับกราฟิกขั้นเทพนะครับเล่นเกมได้ไหลลื่นนะครับก็มีความละเอียดอย่างมาก สิบสาม ล้านกับ ห้า ล้านพิกเซลนะครับถือว่าค่อนข้างละเอียดทีเดียวนะฮะหน้าจอ ห้าจุดสอง นิ้วนะครับสัมผัสใหม่แห่งการนอนไม่ใช่สัมผัสใหม่แห่งมือถือนะครับที่สัมผัสได้ลื่นไหลมากนะครับอย่าลืมว่า oppo r5 นะครับไปจับไปจองกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับผม guardian บ๊ายบายนะครับกับ oppo r5 ท้าให้ลองจุ๊บจุ๊บอีอีบาย
oppo r5 แข็งแรงทนทานถึกยิ่งกว่ากระสอบทราย สุดยอดไปเลย